สุขสบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อเนาะ สบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาเด้อ มื้อนี้มีเมนูบ่เด็ดปานใดพี่น้อง เมนูเก่าเจ้าเดิมคือเก่านะ ปิ้งกระดูกหมูพี่น้องเอ้ย กระดูกหมูก็ยังสิแห้งนะ ปิ้งไว้ แล้วก็มีผักกับลวกผักมังหะพี่น้อง ที่สำคัญมื้อนี้พี่น้องมีเพิ่มเติมก็คือ เข้ามาหมากขามนี่ เดี๋ยวเฮาสิแกะให้เบิ่ง เป็นหมากขามบ้านเฮานี่แหละนะ บักขามหวาน บักขามหวาน นี่ หวานก็บ่หวานปานใด ส้มก็บ่ส้มปานใด หมากขามกลางซี้นะพี่น้อง หมากขามมาพี่น้อง กินข้าวก่อนจะกินหมากขาม โอ้ ตัวนี้มีมดหลายเลย แจ่วมะเขือเฮาคือเก่า แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกกินกับอันหมูนี่แหละ เอาหมากแตงฮองท้องก่อน หนังหมูนะ หมูตั้งแต่แม่ใหญ่ซื้อมาตั้งแต่นครไกรสอนพู้น หมูบ้านเพิ่นพี่น้อง มีซี้นมีหนังติด บาดกระดูกบ้านเฮาเลย ยังเหลือแต่กระดูกอีหลี จนว่าแบบเอามาเฮ็ดกินต่อเกือบสิบ่ได้พู้นแหละ อันนี้พอซื้อพี่น้องเอ้ย พู้น มีแต่ซี้นหนัง มีแต่ซี้นติดนะ หน่อไม้ แม่หวานก็ยังบ่มาจนสิฮอดอาทิตย์แล้ว เมือสวรรค์ ลบมามื้อนั้นบ่ได้ฮอดมื้อหนึ่ง มานอนนำคืนหนึ่ง ลบเมืออีกแล้ว ยอดผักอันนี้ก็แซ่บเด้อเนี่ย แจ่วปลาแดกเฮาคือเก่า เบิ่งอะพี่น้อง กระดูกบ้านเพิ่นน่ะ ตัดภาพมากระดูกบ้านเฮาโพดโพ ลวกยอดสะไล ลวกยอดมังหะนะ มื้อนี้ลมแฮงแล้วมื้อ แจ่วปลาแดก หมากมันเราก็ลวกเอามื้อนี้ บ่กินดิบ มะเขือแหละกินดิบมื้อ แจ่วปลาแดกบ้านๆเรา ลมแฮงเลยมื้อ แต่ละมื้อนะพี่น้อง อย่าพาเบื่อกันเด้อเนาะ ก็สิมีแต่อาหารบ้านๆเราแหละ กินกับกาเนาะ หากินบ้านๆแบบนี้แหละ บ่มีอาหารหรูหราแม่นแล้ว แมงเกาะ กินข้าวกับมะขามพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่นะ เอ้า มะขามก็คือสิเหี่ยวๆว่ะ นี่ ฮะ ตัวนี้บ่เหี่ยวเด้ตัวนี้ ตัวใดบ่เหี่ยวแล้วหมดหมักข้าวเว้ย บอกไงกับเมนูอันหยัง สุดจัดลูกโดดเฮาพี่น้อง กินมาแต่น้อยเด้อพี่น้องนี่นะ ไผเคยกินแหน่คอมเมนต์มาเด้อเนาะ ไผเคยได้กินแหน่อันมะขามแบบนี้นะ ไผเคยผ่านมาเขาเจ้านะ เพราะบางคนเขาเจ้าก็บ่ฮู้ บ่เคยกินนะ กินมะขามกับข้าวเนี่ย แต่ว่าเฮาเนาะ คนบ้านๆ แบบเฮาก็ประจำพี่น้องเอ้ย ได้มะขามนี่ถือว่า โอ้ย สุดยอดแล้วนี่ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง มือมันก็สิแบบ มีแต่สีมะขามแล้วติดนี่ นี่ อันซาลาเปา ในมันเป็นเมนูพระสนั่น กินไปกินมาผัดส้ม เอากินอีกคือหวานๆ ก็พี่น้อง มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปแล้วเด้อเนาะพี่น้อง ขอบอกขอบใจทุกการฮับเบิ่งฮับชมเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ๆ น้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อเนาะพี่น้อง ที่สำคัญพี่น้อง อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้กาแหน่เด้อ เพื่อเป็นแฮงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบอกขอบใจหลายๆ พี่น้อง